สวัสดีครับผมน้องคนหาผึ้งครับผม วันนี้ก็ออกมาตามผึ้งเช่นเคยครับผม วานเนี่ยตามไม่เจอครับ สงสัยอยู่ในป่าอ้อยครับเดินกันทั่วครับหาไม่เจอ วันนี้ก็ออกมาตามผึ้ง มาเจอนิ่มครับอยู่ในป่ามันครับ ไปดูกันเลยครับผม นี่ครับผมนิ่ม ดูครับ ดูครับ จับอยู่งี้เลยครับผมนิ่มนะ โดดๆครับในป่ามันข้างครับ ลกครับมันลก ครับผมเดี๋ยว โทรตามลูกน้องครับ ตามพันสันมาตีครับผม คู่ครับผม ลูกน้องมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับผมพันสันครับให้พันสันตีเลยครับผม ดูครับ จอมเอาดิฟครับ โอ้ครับผม โอ้หัวหน้าครับ ผู้พึ่งหัวหน้าดีครับช่วงนี้ เป็นนี่พึ่งหัวหน้า โอเคเลยครับ โอ้ล่างก็พอได้ครับ เก็บล่างครับ ดูหัวหน้าครับผม การสันตีโหดครับ
ไปเถอะ
ไปครับผม อ่าครับผมหาล่างต่อไปครับ ครับผมผึ่งห้อยโคงครับ มาไม่ได้ผึ่งแล้วครับวันนี้ เห็นแต่ผึ่งห้อยโคงผึ่งนิ่มนี่นะครับ นะครับผม นี่ครับพันสันกำลังจัดครับ จัดสด ดูครับ โอ้โหครับผม หัวหน้าครับกินได้ครับ <laughs> ล้างครับเปิดพันตันบอกกับใหญ่คักครับ
โคตรใหญ่เลย
ครับดูครับ
แหม
ดูครับ เออสุดยอดครับผม ไปต่อครับผม นะครับผม นี่วิ่งผ่านไม้เข้าวานเหครับ ครับผม ลงกำครับ
เนี่ย
จะแม่ไอ้กูว่ากูเอาอ่ะ
นี่ครับ
ไม่ไม่
ครับผม เสียงของเรานี่สังทองเลยครับผม
เออ
ราชาสังทองครับผม ตุกเบ็ดนี่ไม่ใครสู้ครับในหนองมะนางนี่
เออ
หาตัวจับยากครับ
โอ้
ดูครับผม
ยังได้สิบตัวได้สองตัวเนาะ
ออก นี่ครับ ราชาสังทองเลยครับผม
สารเอา
ครับผม
รถตัวมึง โอ้ดี
ปันนินครับปันนินครับ
โอ้ยดูตัวแม่ตั้งสองตัวมึงได้มกดิ
ครับผม
ทำไง
เอาขึ้นด้วยจับขาดอีก
เขาได้นายให้ตาวาง
ไปดวนเราแต่แหวางบอกมายังไม่มืด
ดูครับผม ปลานิลครับ โอ
ครับมือเป้ล่าครับ
ครับปลามือเปล่าครับไม่ต้องใช้แหครับ ความสามารถเฉพาะตัว
ไหนถุงแกะได้จอง
นู่น
โอ้หัวหลุดหมดวะ
นั่งดูว่าบานแหนะครับ หาผึ่งมันร้อนครับช่วงนี้ เขาร่มกัน โอ้อะไรสูงหัวหัน สูงลำเนี่ย
ลำ
อืม
ไม่ไม่เอามูนี่ไม่ได้กิน
อืม
เออ
ดูครับผม วางไม้ขึ้นครับ เอาครับผม
มันตีกันที่นี่ขามันติดเชือกไงก็เลยจับมาไว้อีกตัวหนึ่งจับไม่ได้
มาดู ผึ่งดูครับผึ่งในบ้านครับผม ครับผมมีเจ้าของบ้านครับ ว่าผึ่งดูครับ แต่น่าจะดูจริงๆนะครับ ไม่ทันเข้าใกล้เลยครับผม นั่งรถกันเหนื่อยเลย ดูครับ สัญญาณ ดูแม่ครับ ดูครับผม ดูเลยครับผม
ไม่ลองถามครูดูจังใหญ่
ยังเรียน
มันไม่ดุหรอก
อันนั้นไม่รู้มันมาด้วยกันนี่แหละมันแยกรัง
มันมาด้วยกันตอนเราคนละพันนะ
ดูครับผม
มันเคยมาทำอย่างนี้ทำตลอดเลยนะ
อ๋อ
เพราะว่ามันยังอยู่อยู่เลย
เดี๋ยวไปดูอีกรังครับเดี๋ยวผมตีให้
ไปดู เราคุยโรงเรียนเท่านั้นน่ะ
ครับ
โรงเรียนเนี่ยอยู่ตรงไหนวะ
จักเขาบอกอยู่ติดกันนู่นน่ะอยู่ติดกับต้นไม้แต่ยังไม่เคยไปแง้นดูสักที
โอ้
เดินไป
เลย
ครับ
ดูที่ ลองหาดูวะ
ดูครับ วันนี้ตีท่านไม่แค่นั้นนะครับ
ลำคนน้อยมันสบมันก็
ไปเอาแล้วที่นี่เขาไม่กล้าขอ
ดูครับ ดู ผึ่งดูครับผม ดูครับวิ่งวอบวอบวอบครับ เป็นงานจะไม่กลัวควันด้วยนะครับ ดูครับผม มันเห็ดค่ำด้วยครับ โอเคครับผม ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม เดี๋ยววันตีจะมาถ่ายดูอีกรอบครับผม ครับผม เพราะ ตัวกลับก่อนครับว่าวันนี้มันก็เย็นนะครับ พรุ่งนี้นะครับอาจจะได้มาเอาครับผม ครับผม สวัสดีครับ